ฮอดบ่น้อนี่ เฮ็ดจับไหมนายจับข้างหลังไหมลูก
อายุ
มาจับกล้องมือค่อยๆจับช่วยกัน มามามา คอยเด้อ โอ้ยังมีอีกชั้นหนึ่งอันนี้เนาะ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย คือลายแท้นี่เนาะ แม่นหยังบาดนี่ นี่เบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ลูกนี่นี่เอาไปอยู่นี่
กับแม่
กับแม่สองคน พ่อเจ้าได้ใช่
พ่อนอน
พ่อนอนอยู่ข้างนี้
โดย
อันทางนั้นได้ใช่ ทางนั้นสร้างบ่
โดย
โอ้สร้างนอนแต่เจ้านอนนี้กั้นอยู่นี้เนาะ
โดย
เอออันเอื้อยเจ้านอนอยู่ไสใช่ เอื้อยเจ้านอนฮะ
นอนอยู่เฮือนหมู่
นอนอยู่เฮือนหมู่
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ หน้าบ้านเฮือนซานของทางนี่ล่ะน้องใบตองนี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทาง พ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ มีทางแม่ใจดีพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากกล่องปริศนาจำนวนหนึ่งกล่องเนาะกล่องบักใหญ่พี่น้องเนาะ กล่องนี้กับเพิ่นฝากมานี่ประมาณเกือบอาทิตย์ปลายแล้วพี่น้องเนาะก่อนจะ เกิดเรื่องเกิดราวที่เฮาฮู้ในกันในตอนนี้แหละพี่น้องเนาะอันนี้แม่เพิ่นตั้งมกตั้งใจว่าสิมามอบให้ทาง น้องใบตองนี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าทางครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ากะ สิมอบให้ทาง น้องใบตองเนาะมาแกะแล้วก็เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณในหลายๆเด้อเนาะทางแม่ใจดีเนาะพี่น้องที่ได้ฝาก กล่องปริศนาเนาะอยู่ในกล่องอะไรเนาะบ่ฮู้ว่ามีอีหยังเนาะที่ได้มามอบให้ทางน้องใบตองพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะสาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อเนาะสาธุเนาะ เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอทางน้องใบตองก่อนคือว่าไป เลี้ยงแบะว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอทางน้องเพิ่นได้กลับมาเอากล้องแล้วก็ พร้อมเปิดเบิ่งนำกันกล่องปริศนาเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ที่คักและรถถีบใหม่นี่เนาะ โธ่ ยังบ่ได้มีปัญหายังบ่ลูก นะ น้องแก๊สซองได้นี่พี่น้องไอ้เนาะเบิ่งนี่แบบเดียวกันเลย เอา มาแต่เลี้ยงแบ่ซั่นบ่
โดย
ใช้แบ่จะอยู่ไสนะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
โดย
เอาสบายดีพี่น้องก็ทุกละ
สบายดี
ใช้อันเอื้อเจ้าไปใช้
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ บ่ได้อยู่นำกันเนาะ
โดย
<laughs> เอาบ่เป็นหยังฮะเจ้าขี่รถถีบขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้ลูก ใช้ได้บ่ เอารถมาจอดอยู่ห่มนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ข้าง บ้านเนาะอยู่ว่าอยู่สวนผักสวนหญ้าอยู่เฮือนทางอันสาวันเนาะ แม่นบ่ล่ะ
โดย
นี่แหละเฮือนเราเนาะพี่น้องใช้เจ้าตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้ลูกรถถีบเจ้า โอเคมื้อนี้เป็นจังได๋ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไปอยู่
โดย
อันตอนแรกนี่บ่ได้ไปบ่ซะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
เอ้าเป็นหยังคือบ่ไป
เลี้ยงแบะ
เลี้ยงแบ้
โดย
แต่ว่าไปแต่ว่าก็เรียนอยู่เนาะ
โดย
แบ้จักโตแบ้เจ้า
สามโต
แบ้3โต
โดย
มีแต่แบ้บ่ดุ
โดย
บ่ได้มีไก่มีหมูนำบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
โดย เอาอันใดพี่น้อยเนาะ พอดีเอิ้นมามื้อนี้ก็บ่เสียงมีกล่อง ปริศนากล่องบักใหญ่ จักสิแม่นหยังได้บาดนี้เนาะ พี่น้อย เดี๋ยวอัน มาเปิดอยู่เฮือนเจ้าพุ่นบ่
โดย
เปิดอยู่เฮือนเจ้าก็ได้เนาะ อยู่หม่องซานนั่นน่ะเนาะ
โดย
พี่น้อย เบิ่งก่อนเด้อ เอาขึ้นไปลึงมาเบิ่งอยู่ลูก เจ้าขึ้นไปลึงมาเบิ่งอยู่ หั่นแหละดึงมาได้โลดโตเคนะ ดึงมากล่องนั่นแหละมีแต่กล่องเท่านั้นแหละ เบิ่งหานักอยู่บ่
หนักอยู่
นี่รายชื่อ นี่แหละพี่น้องเนาะ นี่สิเป็นชื่อบ่เสียงอันนี้เนาะพี่น้อง ชื่อบ่โทรเนาะอันนี้ทางอันเมเพิ่นฝากมาให้ กล่องนี่ฝากมาตั้งแต่ก่อนหน้าพุ่นแหละเนาะอันนี้ เอามือได้อยู่บ่ลูก
บ่ได้
ฮะ
หนัก
เอาลงมาก่อนก็ได้เอาลงมาพี่
ยังเก
สิพุ่นติดพี่น้องเอ้ย เอาใส่รถถีบเจ้าได้บ่ มาลองเบิ่งอยู่ฮะ มา เอารถถีบมา เบิ่งเด้อนี่เด้อ ส่งคือบ่ใส่แท้นี่ไปใส่ส่งในลูกไป เอา ลองปั่นเบิ่งเด้อ พี่จะหมุนมาพี่ก็ได้นี่ เอา นี่มาตั้งไว้ลุมพี่ก็ได้เนี่ยเอาขาตั้งขึ้น เอาขาตั้งขึ้นก่อน เอาล็อกไว้ก่อนโอเค ฮะบาดนี้ มาโจมเจ้าบาดนี้ ไหนบ่มาจับคนละส่วนกับบ่เชียงมา ใช้คือบ่ได้นักบ่ได้เนาะ เอาวาง นี่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วบาดนี้เนาะ ไปลองอายุเอาก็ได้ลูกเอาปลดเลยเดี๋ยวบ่เชียงจับ ใช้เดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึง หยุดก่อน อ่ะเฮ็ดดึงยู่ให้ตรงๆเด้อ เอาลองเบิ่งอ่ะ คอยยู่มา บ่ขี้ก็ได้ยู่เอา บ่ขี้เดี๋ยวมันสิล้มเอาเจ้าเฮ็ดบ่ให้ยู่เอียงยู่ตรงๆ ยู่ขึ้นมาสิ <laughs> หอดบ่น้อนี่ เฮ็ด จับไหมนะจับข้างหลังไว้ลูก
อาจง
มาจับกล้องมือค่อยๆจับช่วยกัน มา คอยเด้อ ได้อีดอกเนาะ เอา พี่อยู่มาพี่ก็ได้ลูกพี่มาพี่ ไปฟังหน่อย โอเค
จะจอดดิ
หอดแล้วบัดนี้เอาจอด เอาขาตั้งขึ้นบัดนี้ เอามีดขึ้นก่อน เอาหนึ่งสอง
เป็นยังล่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเชียงสิจับตัวนี้อ่ะ ชูขึ้น เอาล็อกไว้ โอเคโอ้นี่ซื้อมาเนี่ยก็ต้องใช้งานได้เลยเนาะ
เลย
มาโจมตัวนี้คนละข้างคือเก่าเฮา หนึ่งสอง อ่ะ เอาตั้งเทิงไปได้ เนาะได้บ่
ได้
มาพี่ หนึ่งสอง ไปบ้านนี้ขึ้นไปเทิงเอามีดมาแกะเบิ่งเด้อลูกเด้อ
เลย
แม่นหยังเด้อยู่ในนี่เนาะ
เออ
เอามีดมาแกะเบิ่ง มีบ่มีด
มา
เอาระวังมือเด้อลูกเด้อ
เลย
แม่นหยังเด้บาดนี้เนาะ แกะเบิ่ง เฮ็ด มาพี่ลูกมาพี่อย่าไปยืนอยู่ชัดนี่มานั่งไป
อัน
มานั่งนี่เดี๋ยว เอานั่งลงนั่งเบิ่งน้ำเบื้อยนี่ โอ้ยยิ้มเบื่อๆแล้วบัดนี้เนาะแม่นหยังเด้นี่
สิจ้ะ
เอาค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันสิบาดมือ เอาค่อยๆเนาะ เสียงยังดีอยู่กระลิ่งนี่กันเนาะ เอ็ดบาทนี่เอา เปิดขึ้น โอ้ยังมีอีกชั้นหนึ่งอันนี้เนาะ
น่ารัก
อ๋อโถ่พี่น้องเอ้ย คือลายแท้นี่เนาะ แม่นหยังบาทนี่ นี่เบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ลูกนี่นี่เอา เอาดึงมาดึงมาดึงมาพี่ก่อนเอาแกะนี่เจะยับไปพุ่นก่อนก็ได้ เอาลงมา ลงมาแกะเบิ่งนี่วางนี่ก็ได้ มาแกะออกมาเบิ่งอยู่หาแม่นหยัง แม่นหยัง
ขนม
ขนม
โดย
ขนมหยังอะนะ อ๋อพี่น้องเอ้ย หากินยากเลยนี่เนาะแทบจะบ่ได้มีเลยนี่ เอาละวะจับเอา
ไปยก
โอ้ เฮ้ยลองแกะกินเบิ่งอยู่ฮะลองชิมเบิ่งอยู่
ไป
ลองแกะเบิ่งรส นี่ โอ้ขนมกุ้งเด้นี่เนาะอ๋อเอาลองแกะเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลองกินเบิ่งอยู่ฮะ ตัวนี้แม่นยังลูกนี่ ลองแกะเบิ่งอยู่ กินน้ำแกะน้ำเนาะลองชิมเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ้าคอยกินก็ได้ให้น้องกินก็ได้ อ๋ออย่างเด้นี่ อ๋อเป็นยาโอเคเอาใส่ถุงไว้ลูกอ่ะแล้วนี่ยาแม่เจ้าอันนี้เดี๋ยวไปเชียง บอกเพิ่นอีกทีนึง เอามัดไว้จะไว้ดีๆลูกเดี๋ยวมันเหี่ย เอาอันนี้เป็นมีมาม่าเนาะนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เอา ตำสีต้มพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้ มันยังตัวนี้บาดนี้เนาะ <laughs> นั่งดีๆลูกละนั่งดีๆนั่งลงดีๆแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่ ทางน้องแก๊สนี่เลยแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
เลย
ใช้อันมาเบิ่งตัวนี้บาดนี้ลูกอ่ะเอาตัวนี้มาแกะตัวนี้บาดนี้เอา บอกให้น้องเจ้ายับออกก่อนก็ได้ เอ็ด
ได้ยัง
โอ้หนักเลยนี่เนาะเอาบ้างนี่ก็ได้เอากล้องบ้างมานี่ เอา โอ้ เสือนี่เนาะเอาจะดึงเรามาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ดึงเรามาวางเบิ่งเนาะเป็นยังได้เสืองามอยู่บ่ เสือสีแดงเนาะ ทุกพี่น้องเอ้ย
จับ
มีแต่เสือผู้ใหญ่เนาะเอาลองเบิ่งเสือเจ้าสิมีบ่ลองรุ่นเบิ่งเอาดึงออกมาให้เบิดฮะ เนาะใส่ไปตัดมันเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดสวน มีหยังซะนี่
ส่ง
ส่ง เอา มาเบิ่งอีก
นี่
โอ้มีลายตัวเนาะเสือหยังซะนี่คือลายเสือแท้นี่ ระวังมันกัดเด้อ <laughs> โอ้เนาะ
จ้า
เอาเลือกออกมาเบิ่งเนาะ คือว่าโซลานี่เป็นเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่จักอยู่ในถุงอยู่จักว่ามีหยังอยู่บ่จักอันนี้เนาะ โอ้เสื้อมักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวบาดนี้เนาะบ่มีเสื้อเด็กน้อยซ้ำบาดนี้ เอาลองเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ด
จับ
อ๋อ คักเลยอันนี้เนาะ ยิ้มตลอดเลยพี่น้องเอ้ยน้องแก๊สนี่ <laughs>
ในโอเคฮะ
น้องใบตองเนาะเบิ่งโคกหน้านี่แบบเดียวกันเลย
ตัว
มีแต่เสืองามอันนี้เนาะ <coughs>
ตัว
อ๋อโธ่ บ่เบิดจักเทื่ออันนี้เนาะ คือหลายแท้ ເອັດ
ຕົວ
ຫຶ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ເອົາດຶງມາເບິ່ງໃຊ່ ມີແຕ່ເສື້ອຜູ້ໃຫຍ່ອັນນີ້ເນາະ. ເສື້ອຍັງໃໝ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃໝ່ໆງາມໆເລີຍເສື້ອນີ້ເນາະ. ເອົາ ມີເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມເນາະ. ໂອ້ ນີ້ໆ ງາມໆນີ້. ໂອ້ ບໍ່ຊຽງມັກເລີຍໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກຂະໜາດເລີຍໂຕນີ້. ອໍ ໂອ້ ຫຼາຍແທ້ເນາະ. ເອັດ ຜູ້ ເອົາ ໂອ້ ຈະໃສ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຈັກໂຕ?
ໂອ້ໂຫ
ໂຕນີ້ເດ້ ໃສ່ນຳມືເຈົ້ານີ້ເດ້ ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໃສ່ເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂຊ ເອົາຖົງໄວ້ຂ້າງຫຼັງກໍໄດ້ລູກ. ເອົາ ດຽວເຈົ້າຈັ່ງຄ່ອຍເກັບກໍໄດ້ເດີ. ໂດຍ. ເຕັງໄວ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນເສື້ອ ໃສ່ອັນຖົງອັນຢາກິນນີ້ເດ້ ເອົາມາພີ່ຢູ່ຫະ ຖົງອັນຖົງຢາກິນນີ້ລູກ. ຖົງຢາຢູ່ໃສກິນນີ້? ເອົາມາພີ້ກໍໄດ້. ເອົາ ເຈົ້າແກະມາແລ້ວມັນມີເຈ້ອ່ານຢູ່ບໍ່ ຊຽງມາອ່ານເບິ່ງກ່ອນ. ເອົາ ໃຫ້ກິນໄໝລູກ? ເອົາ ຂະໜົມ ໄດ້ຖົງໜຶ່ງແຊບຢູ່ບໍ່? ຮະ ຕົວນັ້ນເນາະ ເອົາແກະກິນໄໝ? ยาแก้ความดันสูง กินละ 1 เม็ด ก่อนอาหาร ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຈັກແຜງລູກ?
ສາມ
ສອງສາມແຜງເນາະ. ເອົາມັດໄວ້ກ່ອນ ນີ້ເປັນຢາແມ່ເຈົ້າອັນນີ້ນີ້. ໂອເຄ ບາດນີ້ເນາະ.
นอนกลางคืนนี่ก็นอนอยู่นี่บ่ลูก
โดย
นำกันจักคน
สามคน
ฮะ
สามคน
เอาเดี๋ยวย่างกันไปเบิ่งกันไปพาไปเสียงไปเบิ่งกัน ใช้หม่องนอนเจ้าอยู่ไสนะ
นี่วังนี่
หม่องนอนอยู่นี่บ่
โดย
เจ้านอนกับไผอยู่นี่
กับแม่
กับแม่สองคน
โดย
พ่อเจ้าได้ใช่
พ่อนอน
พ่อนอนอยู่ข้างนี้
โดย
อันทางนั้นได้ใช่ ทางนั้นสร้างบ่
นอน โดย
โอ้สร้างนอนแต่เจ้านอนนี้กั้นอยู่นี้เนาะ
โดย
อันเอื้อยเจ้านอนอยู่ไสใช่ เอื้อยเจ้านอนฮะ
นอน นอนนอนอยู่เฮือนหมู่
นอนอยู่เฮือนหมู่
โดย
เฮือนหมู่นะเฮือนแพน
เฮือน สาวฮัด
อ๋ออยู่เฮือนสาวฮัด
โดย
โอ้ ตั้งแต่เรามานี่เราก็นอนอยู่เฮือนหมู่พุ่นบ่
โดย
เราบ่นอนอยู่นี้เนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อย ติแล้วบาดนี้เนาะมีเฮือนหลังงามๆมันบ่นอน สุดท้ายก็ได้มานอนไปหานอนเฮือนหมู่อีกซ้ำบาดนี้เนาะ บ่อยู่ซ้ำเอื้อยเจ้ากันเนาะ
โดย
เอาไปย่าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไปดูไปย่างมาพี่ก่อนก็ได้ นะเดี๋ยวมานั่งขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อน นี่แหละนั่งลงนี่แหละ นั่งลงข้างเครื่องของนี่แหละ โอเคอ่ะ เอาเนาะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเสื้อผ้าเจ้านี่ช่วงสิบ่ใส่ช่วงสิบ่ได้จักโตเนาะ
โดย
มีแต่โตใหญ่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่านี่แหละเอาไว้ให้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทั้งพ่อกับแม่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสื้อผ้า หน้าแพรหรือว่าเป็นของกินของใช้นี่ทางแม่เพิ่นฝากมาก่อนหน้าเพิ่นแหละเนาะก่อนจะเฮาจะ มีเรื่องมีราวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าง่ายๆเด้อซะเนาะ แต่ว่าทางแม่เพิ่นก็ได้ตั้งมกตั้งใจแหละพี่น้องเนาะ จังใดก็ให้ได้เนาะ สิเป็นหยังก็แล้วแต่ว่าซั่นเนาะถ้าเฮาไปให้คนอื่นเฮาก็ยังมาคิดอยู่ก็มันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าตั้งแม่เพิ่นตั้งใจก่อนสิให้ก่อนที่จะเกิดเรื่อง เนาะ ก็เลยให้ทางน้องใบตองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเป็นตัวแทนมารับแล้วก็เบิ่งนำกัน เอาลูกเอานี่แหละเด้อรับเอาเนาะ แล้วก็เป็นมาม่าปลากระป๋องเนาะข้าวต้มขนมเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร เอาลูกมือลูกหล่ะ เอาลูกมือเด้ออันฝากขอบคุญขอบคุณทาง ขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นในลูกเด้อที่เพิ่นเอาเสื้อผ้าหน้าแพร
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้มาน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีสาธุ
โอ้โอเคเก่งแล้วเก่งแล้วเนาะ แต่ว่าหนึ่งมาสำคัญก็ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
โดย
ให้อ่านออกเขียนได้ได้เนาะเจ้าเขียนชื่อเจ้าได้แล้วบ่
ได้
ได้แล้วเนาะ
โดย
อ่านเด้
อ่านยังบ่ได้
อ่านยังบ่ทันได้อยู่
โดย
แต่เขียนชื่อน่ะเขียนได้
โดย
แต่อ่านน่ะยังอ่านบ่ได้เนาะ เอาบ่เป็นหยังคอยร่ำคอยเรียนไปเนาะเดี๋ยวก็เป็น ไปหั่นแหละมีแต่ว่าเจ้าเอาเครื่องของเข้าไปเก็บไว้ในไปเด้อลูกเด้อ
โดย
เอาอยู่ดีมีแฮงลูกล่ะเอาสบายดีลูกล่ะ
สบายดี
โอเคเอาไปเชียงขอไม้แน่บัดนี้ ไปพุ่นละเอาคนเข้าไปไว้ในพุ่นละลูกเป็นมาม่าปลากระป๋องแนวอยู่ในกินของเจ้า เนาะโจมเขาเบิดกล้องหั่นแหละเนาะอันเสื้อผ้านี่ บ่ต้องซักก็ได้ให้เพิ่นใส่เลยก็ได้เด้อ ให้เพิ่นใส่เลยก็ได้ โจมไปได้ก็ได้ เบิ่งยาเนี่ยเรื่องนี้เก็บไว้ในกันก็ได้ โอเค ไปไว้ในพุ่นแหละเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็น อีก หนึ่งเนาะภาค ภูมิใจเนาะ ถ้าหากเว้าในนามบวกก็บวกเนาะถ้าหากเว้าในนามลบก็ลบเนาะทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่น้องเนาะเอาคอยอุ้มมาลูก ระวังเด้อหาเบิ่งหามีดนะเบิ่งเอามีดออกมาก่อนเดี๋ยวสิเหยียบมีด เอาเนาะขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางแม่ใจดี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยเฮาเนาะเพิ่นก็บ่ออกชื่อประสงค์ออกนามเด้อเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงพร้อมครอบพร้อมครัวเด้อสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ ธุรกิจการงานการค้าการขาย ก็ขอให้ราบรื่นโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ มื้อนี้ลาพี่ละน้องไปอีกก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี